ซึ่งนอกจากที่เราจะแชทกับเพื่อนแล้วเรายังเข้าไปใน LINE Lounge ได้อีกด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือคลิกจากไปห้องต่างๆเนี่ยก็จะเป็นห้องแชทให้เราเลือกว่าเราจะเข้ากลุ่มไหนนะคะ เรื่องผี เรื่องภาคเหนือ เรื่องเด็กประถม หรือว่าอะไรลองเข้าคลิกเข้าไปคุยกันค่ะ อันนี้ก็คือสมมติเราคลิกเข้าภาคเหนือไปดอยอินทนนท์กันไหม ร้อนหรือเปล่า ร้อนมากดูสติกเกอร์ ร้อนมากจริงๆ สี่สิบ องศาค่ะที่นู่นค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราสามารถ add friend ได้อีกด้วยค่ะ อันนี้เป็น friend ของคุณดารินค่ะ ชื่อเจสสิก้า อ่า อันนี้ก็คือพูดคุยกัน ส่ง love รักนะจ๊ะ กันตามแชท one on one ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งห้อง แล้วก็จะมีไดอารี่ค่ะที่เห็น ซึ่งไดอารี่เราคลิกเข้าไปของเจสสิก้าเนี่ย เราก็อาจจะไปแล้วแต่ว่าเราจะเซตเป็นยังไง พูดเกี่ยวถึงเรื่องราวของตัวเอง เพศไหน กรุ๊ปเลือดอะไร เป็นใคร ก็ตามนั้นเลยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นไดอารี่ ซึ่งคล้ายๆกับ ไทม์ไลน์หรือ home ใน LINE Application ค่ะ
All right, so thank you, Khun Cherry, for the very quick uh, introduction. I'm glad to be back.
So we now have the main screen.
So
นี่คือเป็นหน้าหลักค่ะ
So let's check out our room.
ลองเข้าไปดูห้องกันดีกว่า
All right, so you can see the room.
อันนี้
And as you see, the room is very well designed, but we can see that our character does not have any special clothes.
ค่ะ ก็ห้องเนี่ยได้รับการตกแต่งแล้ว แต่ทำไมเสื้อผ้ายังดูเชยกันอยู่เลย งั้นเราลองไปดูกันค่ะ
All right, so let's get some special clothes for our avatar.
งั้นไปช้อปปิ้งกันค่ะ
All right, I think the fourth one is very nice. Let's go with that one.
อ่า หนูน้อยหมวกแดงเลยค่ะ เปรี้ยวมากๆ
All right, now we bought some new clothes. So let's go visit our friends.
หลังจากที่เราแต่งตัวสวยแล้วเนี่ย เราก็ไปแวะชมเจอเพื่อนๆกันค่ะ
And I will have, I will visit my room. I will show you guys my room.
โอ้ เขาไป visit ห้องของตัวเองค่ะ ดาริน
So this is my room. It's decorated with, uh, Moon, Brown, Tony, and James.
อันนี้ก็จะเป็นห้องของ คุณดาริน
All right, let's take a look at our diary.
ลองไปดูไดอารี่ของคุณดารินกันค่ะ
All right, I have some diary entries. Oh, Thailand is very hot.
หลังจากมาถึงเมืองไทยค่ะ
Very, very hot.
สี่สิบ องศาต้อนรับ Welcome to Thailand
And we also have True.
สงสัยจะโสด มีการแบบว่าช่วงนี้จีบด้วย
All right, that's my score on Hidden Catch, if you guys can beat it.
อันนี้ก็จะเป็น High Score ของคุณดารินนะคะ ในเกม Hidden Cash ค่ะ
All right, let's check out some of the other functions.
ลองมาดูฟังก์ชันอื่นๆกัน
And pick stickers
สมมติว่าเราปลื้มรูปนี้มาก
and leave comments on my diary entries.
เราก็สามารถใส่สติกเกอร์ให้หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆได้
All right, cool. Now let's check out some of, uh, one-on-one chatting with our active stickers.
ตอนนี้เราลอง
ขอแสดงความ ยินดีกับ
So we can go back to
ทาง LINE ด้วยนะครับ ที่มีสมาชิกครบ สิบห้า ล้าน friend นะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอบถามคุณลีนะครับ ว่าประเทศไทยนี่เป็นอันดับสองในโลกนะครับ ที่มีคนเล่น LINE มากที่สุดนะครับประเทศไทยเราก็นะครับ ไม่น้อยหน้านะครับ ทันกระแสนี้จริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่คุณนายวุฒิได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ทางเราก็ยินดีมากเลยนะครับ ที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกนะครับ ที่จะได้มีบริการ Official LINE Pay เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับ โดยที่เราจะมี brand room ของ TrueMove H ใน LINE Pay อย่างแน่นอนในเดือนหน้านะครับ ยังไงติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ LINE แล้วนะครับ
เปิดความมหัศจรรย์ใหม่ให้กับคุณ ออกแบบความน่ารักให้กับตัวคุณได้เอง ออกแบบบ้านในฝันของคุณเอง และเพิ่มสติกเกอร์เก๋ๆไว้คุยกับเพื่อน แล้วมาเจอกันที่ LINE Play
เอาละค่ะตอนนี้ทุกคนคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ Nichkhun หรเวชกุลของเราด้านบนเวทีเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณ Nichkhun
โอ้โห
ชอบเอารูปภาพมา
หรเวช
สวัสดี
แขวนจัดเตียงจัดอะไรให้สวยงามให้เหมือนกับเป็นห้องของเราครับ
คือแสดงว่าเราชอบแบบว่าชอบแต่งห้องชอบแบบ interior design อะไรต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เหมาะกับ LINE Play มากเลย
ใช่แล้ว
นี่สาวๆ อยากจะเห็นห้องของน้องคุณไหมคะ เคยเข้าไปดูห้องน้องคุณหรือเปล่า
ผมไม่คุณ
เคยมีสาวคนไหนเข้าไปถึงห้องไหม
อะไรนะครับคุณแม่ครับ
เข้าไปถึง <laughs> สาวคนนี้ต้องยกเว้นไว้เลยค่ะเขาบอกมาว่าวันนี้เนี่ย
คุณแม่ครับ
เดี๋ยวน้องคุณจะพาเราไปชมห้องของตัวเองเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงตกแต่งแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
นี่
โอ้มาแล้ว
นี่ห้องคุณนะครับก็มีเปียโนมีหมีมีรูปคุณนะฮะแล้วก็มีทีวีด้วย
ในประเทศไทยของเราเพียงประเทศเดียวเนี่ยสูงถึง สิบห้า ล้านแล้วด้วย